เพราะว่าถ้าเกิดหวังมากไปอ่ะแล้วมันได้น้อยอ่ะมันจะผิดหวังใช่ไหม
ใครที่สนใจ ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ไอ ดี FIFA Online สี่ และ ไอ ดี อาร์ วี ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกๆคนครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันหกร้อยเหรียญนะครับซึ่งจริงมันหกร้อยกว่านะแล้วซึ่งจริงๆก็ได้กดไปบ้างแล้วครับก็คือหกร้อยเหรียญก็ตีไปประมาณเอ่อขำๆครับประมาณ หกพัน บาทครับเย็ดกระเบื้องตอนนี้ครับมาดูคนอื่นดิไอ้เหี้ยคนก็ยังเติมเยอะอยู่นะเกมเหี้ยเนี่ยดูดิแม่งเติมกันยับเลยนะที่ หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย ดาวคือง่ายๆคือตอนนี้เติม หมื่น บาทผมว่าน่าจะได้ประมาณเกือบสองร้อยดาวนะแสดงว่าต้องเป็นแสนอ่ะอันนี้คือแสนบวกอะครับอันนี้คือแสนบวกแน่นอนครับที่เขาเขากดไปครับก็เรามาดูของเรากันแล้วกันครับ หกพัน บาทขอกดแค่ยี่สิบแล้วกันขอกดสองแล้วกันนะครับกดสองเผื่อได้ ICON มาแต่ว่าไม่เคยได้กับเขาหรอกครับ ICON อ่ะนี่ไงสองดาวสองร้อยไปทีนึงแล้วกันสองร้อยไปทีนึงให้มันจบๆเอ้ยอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาเอายี่สิบแบบเซิร์ฟเซิร์ฟแบบยี่สิบ <laughs> กูนี่ก็เหมือนคนเป็นไบโพล่านะอ่ายี่สิบสี่ดาวอ่าสองร้อยโอ้โหยี่สิบสี่ดาวอ่ะเฮีย ชิดเค มีคนบอกว่าเติมสามหมื่นได้สามร้อยกว่าดาวเองโอ้โหถ้าเกิดสามหมื่นสามร้อยกว่าดาวอันนี้ก็สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า อุ้ยแสนห้าแล้วนะที่หนึ่งก็เติมประมาณแสนห้าครับถ้าเกิดสามหมื่นสามร้อยดาวที่หนึ่งประมาณเกือบแสนห้าครับ โอ้โหเฮียเอ้ย เย็ดกระเบื้องคุ้มไหมเนี่ย กูกดแป๊บเดียวจะหมดอยู่แล้วเนี่ย สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดดาว โอ้โหอ้าวสามดาวครับทุกคน หรือว่าเอาสองร้อยทีนึง
ค่าพรีเซนเตอร์อาหารเม็ดครับ
ค่าพรีเซนเตอร์อาหารเม็ดครับขอบคุณครับเดี๋ยวเพดิกีมากินก่อนเงียบเงียบเงียบทุยไอ้บ้าขอบคุณมากครับอุ้ยห้าร้อยบาทเฮ้ยขอบคุณครับน้องแม็กกี้ค่าพรีเซนเตอร์อาหารเม็ดได้ครับห้าร้อยบาทซื้ออาหารเม็ดได้เลยครับสำหรับพี่ขอบคุณมากครับน้องชายขอบคุณมากครับช็อกเลยว่ะ เอาไปเปิดไปอีกสองดาว เปิดไป เปิดไปโอ้โหเฮีย ICON ไม่มาเลยครับ ICON ไม่มาเลยทุกคน อ่ะทีละสอง โอ้โหเออดาวนึง ดาวแม่งได้ยากจังวะ โห โอ้โห โอ้โห ทุกคนครับสองร้อยเลยไหม สองร้อยเลยไหม เอาไงดีครับกดสองร้อยหรือกดยี่สิบดี ไอ้บวกแปดยังไม่ได้เลยอะ บวกแปดยังไม่ได้เลยครับ โอ้โหหนักแล้ว อันนี้หนักแล้วครับ สองร้อยไปแล้วกันจบจบไป จบจบไป ไปเด้เฮียสิบสามดาวโคตรเฮียเลย เฮียสัตว์เลย โอ้โห เย็ดกระเบื้อง โอ้โห เฮียสัตว์เลยครับ เขาบอกกันว่าให้กดสิบดาวอันนี้คุ้มสุด โอ้โห ไอ ICON ว้าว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  ว้าว โอเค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  โอเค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  มาเด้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 ชมมาเด้มาเด้โอเคอยู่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 ครับโอเคอยู่ อันนี้โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคโอเคครับโอเค โอ้โหเฮียอันนี้เฮียครับอันนี้เฮียนะครับ กดสิบแล้วกันนะสิบแม่งได้ ICON มาโอเคหน่อย โอเคหน่อยทำอย่างนี้ได้โอเคหน่อยบวกสาม โอเคหน่อยบวกสาม top ร้อยโคตรโคตรไม่โอเคอันนี้โคตรไม่โอเคไปโอ้โห สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วก่อนเราจะเปิดการ์ดกันครับซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่า ICON ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ดีครับน่าจะเป็นพวกแบบคริสเตียโน ronaldo พ่อมึงคริสเตียโน ronaldo ไม่มี ICON มั่วไปเรื่อยเฮ้ยอ้าวโอเคมาเด้สองใบโอเคมาเด้สองใบโอเคกองหน้าไปโอ้ยเหี้ยอะไรตกโอ้กองหน้าด้วยกองหน้ากองกลางด้วยกองหน้ากองกลางด้วยกองหน้ากองกลางด้วยมันดวงดีเกิน ไอบอลมันดวงดีเกิน มันดวงดีเกิน เฮ้ย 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 ฝันปะเนี่ยไม่ได้ฝันนะ ไม่ได้ฝันนะครับผมไม่ได้ฝันนะครับ ไม่ได้ฝันครับไม่ได้ฝันด้วยหยิกตัวเองโอ้เจ็บไม่ได้ฝันครับทุกคน เฮ้ยดวงดีมากครับดวงดีมากโอเคครับเดี๋ยวไงเราลองไปดูเปิดแพ็คในเกมกันเลยครับไปไปดูการเปิดการ์ดกันละกัน มาทุกคนหลังจากที่ผมรับของมาแล้วนี่ครับ ICON มันช่างหอมหวานนะทุกคน นี่ครับ ICON หนึ่งใบและอีกใบหนึ่งอ่ะอีกหนึ่งใบครับหอมหวานเหี้ยๆนะ ICON หอมหวานเหี้ยๆก่อนอื่นครับมาเปิด มาเปิดเงิน M ก่อนแล้วกันครับเงิน M ถือว่าไม่มีแล้วกันครับพี่สองอุ้ยเจ็ดพันห้าอุ้ยสี่ร้อย อุ้ย เอาหมดแล้วเหรอ เงิน M หมดไวมาก เดี๋ยวนี้เงิน M หมดไวมากครับเฮ้ยเงิน M ไม่สนใจครับตอนนี้ เงิน M ไม่สนใจครับ มา เฮ้ยโอเคเงิน M แปดพัน กว่า M ก็โอเคนะ สำหรับเติมไปขนาดนี้เงิน M แปดพัน M ผมมองว่า ไม่ห่วยแตกเลยครับไม่ห่วยแตกเลยสำหรับผมนะ โอเคขอเปิดการ์ดก่อนแล้วกันครับก่อนจะไปซัด ICON กันครับ เฮ้ย เฮ้ยบวกเจ็ดขอบวกเจ็ดฝรั่งเศส กองหน้ากิดมันบวกเจ็ดกิดมันโอเคพันหกโอเค โอเคโอเคมือมันเปื้อนขี้จริงๆเลย โอ้โห เอาว่ะ ทำไมมือมันทองกันขนาดนี้เนี่ย ไม่เคยคิดเลยว่ามือตัวเองจะดีขนาดนี้เฮีย ICON มาสองใบ ตื่นเต้นเลยวะ นี่ขนาดแบบเป็น ไอ ดี น้องนะ ไม่ใช่ ไอ ดี ผมเองนะ ผมยังดีใจแทนเลย ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ตัวเองนี่จะขนาดไหนครับ ถูกปะเกียรติกรรมหน้าเติมอีกสี่ใบ เฮ้ย จัดไปน้องชาย เอาให้มันครบสิบ สิบใบไปเลย ให้มันครบสิบใบไปเลย เฮ้ย โอเค โอเค เอา เอาเรื่องอยู่นะ ผมว่ามันเอาเรื่องอยู่นะ การเปิดครั้งเนี้ย ขอเปิด เก้าสิบหก ดวนบวกไปก่อน มีคนบอกเมื่อวานเติม พันห้าร้อย ได้เงิน เอ็ม มา หมื่นห้าพัน ICON หนึ่งใบ อุ้ย ดวงดีสัสสัสรัสเซียเลย พันห้าร้อย มา บวกห้าตัวนี้ต้อง สองพัน บวก โอเค เอ็ม ซี เบอร์สิบสอง ใครวะ บาซินเหรอ อาซานโด บวกห้า ไอ้เหี้ย สี่ร้อย เอ็ม โคตรกาก ซานโด มาหาพ่องเหรอ ซานโดฮะ มาหาพ่องเหรอ มาเปิดการ์ดใบนี้ให้หมดไปก่อนแล้วกันครับ ก่อนที่จะเปิดการ์ด draft นะครับ ก่อนจะเปิดการ์ด draft โอเค โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับน้องโลสำหรับ donate ห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เจ้าของตัวนะที่ donate มาให้ห้าสิบบาทครับ ขอบคุณมากครับน้องชาย ขอบคุณครับ เมื่อวานนะสันติได้ ICON สามใบเหมือนกันครับพี่ เขาเติมเท่าไหร่อะได้ ICON สามใบอะ เฮ้ย สเปน ซี เอฟ ลาอูก้อนซาเลนามสกุลขากถุย จัดไปห้าร้อยล้าน จัดไปห้าร้อยล้านครับผม ห้าร้อยล้านบาทรัฐบาลไทย โอ้โห โอเค แอล เอช อิตาลี ซี บี โบนุชชี สี่สิบล้าน โอเค มันหมดหมดไปครับ อีกสามใบครับ อีกสามใบให้มันจบจบไป โอ้โห พอเหอะ เกป้า เกป้าที่ผันตัวมาเป็นโค้ช โอเค ดับร้อยแล้วกันครับ ดับร้อยแล้วกันครับ ไปเลยใบหนึ่ง ไม่ต้องมีลีโลลีลาอะไรกันครับ ลีลาอะไรแล้ว โอ๊ย ดอกบาป่ะ ดำๆ เบอร์สิบ ไม่ใช่ว่ะ แคเมรูน มาเน่ โอเค มาเน่ ไม่ใช่ มัน มันไม่แคเมรูน มันเซน มัน มันประเทศอะไรวะ เซเนกัลใช่ไหม โทษ โทษนะ ขอโทษนะ พูด พูดประเทศผิดผมขอโทษนะ โอเค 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 แต่มาเน่ครับ แต่มาเน่ มาแน่ มาเน่ โด เฮ้ย แขนยาว บราซิล พี่ยาวลูกหยีวะเนี่ย ริวัลโด พันล้านเอง พันล้านเองครับ พันล้านเองเหรอ ดาบห้าสิบสามใบครับทุกคน ดาบห้าสิบสามใบเท่านั้นครับ ไป โดใบหนึ่งจบเลย ICON ไม่ต้องดีก็ได้โดใบหนึ่งโอ้โหพี่ยาวมาอีกแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรกูเนี่ยพี่ริวาโด พี่ริวาโดเขาเป็นส้นตีนอะไรกับผมไม่รู้ครับคือมาบ่อยมากไม่ว่าคลิปไหนก็ต้องมีพี่ริวาโดแล้วดูหน้าเขาเท่าทำเนี่ย โคตรเท่คือกูงงมากรูปเท่ๆมีเยอะแยะทำไมฟีฟ่าต้องเอารูปนี้มาขึ้นเนี่ย ฟีฟ่าคงชอบรูปนี้แหละ ไป เฮ้ยเบอร์เก้าหลุยส์ซัวเรสชัวร์หลุยส์ซัวเรสครับหลุยส์ซัวเรสดีไหมฮะ แปดร้อย เอ็ม ว่ะทุกคน มันไม่สุดเลยว่ะการ์ด draft มันได้นักเตะยากจริงนะผมแทบไม่ค่อยได้นักเตะดีๆจากการ์ด draft พวกนี้เลยนะผมไม่รู้ว่า rate การ์ด draft พวกนี้มันเป็นยังไงนะผมไม่ค่อยได้การ์ดดีๆเลยจริงๆครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนได้การ์ดดีๆจากพวก draft พวกนี้อยู่หรือเปล่านะแต่เท่าที่ผมเปิดอะเหี้ยทั้งนั้นเลยครับได้แต่ตัวที่แบบ โอ้โห กิมซัว เจ็ดเก้ซัวเถาใช่ไหมประเทศจีน โอเค เบอร์สี่เหรอ เซจิโอลามอสครับเออไม่ใช่ ซี เอ็ม อิโก้ฟาเบกาสห้าร้อย เอ็ม โอ้โหเหี้ยกว่าเดิมอีกครับ เหี้ยกว่าเดิมอีกครับตอนนี้ โอ้โหตอนนี้ปรับสภาพปรับอารมณ์ไม่ถูกเลยครับมา มันถึง ICON แล้วล่ะ เดี๋ยวผมขอเปิดอันนี้ไล่ดวงไปก่อนแล้วกันครับก่อนเปิด ICON ขอไล่ดวงไปสักสามทีนะสามสิบใบครับ ขอไล่ดวงสักสามทีสามสิบใบครับ เฮ้ย ใครเนี่ย อ้าว คาโลน่า ไม่รู้จักครับ ใครคือคาโลน่าไม่รู้ครับ โอ้โหผู้รักษาประตูซิลิกู ไป ต้อง ICON แล้วครับ เฮ้ยปีเตอร์ชมัยพร โอเคอองลีโอเคโอเคสามร้อย เอ็ม โอเคอยู่ ผมว่ามันต้องมาละ สวัสดีครับน้องซูมโคโรนา ใส่ ใส่แมสด้วยนะเมื่อกี้นักเตะโคโรนาที่ได้ไม่ใช่ไวรัส โอเคมา ICON ครับ ICON ของเรา จ้องตากับมันไปเลยตัวนี้ ขอแค่ไม่หวังมากนะขอแค่หมื่นล้านขึ้นหรือว่าเอ้ยเอางี้แล้วกันไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ล้านผมว่าโอเคครับไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ล้านผมว่าโอเคเลย ขอแค่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ล้านแล้วกันครับ เพราะว่าถ้าเกิดหวังมากไปอ่ะแล้วมันได้น้อยอ่ะมันจะผิดหวังใช่ไหม ไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ล้านถือว่า ถือว่าถือว่าถือว่าเราโมฆะกันถูกไหมถือว่าเราโมฆะกันไม่ต้องหวังอะไรกับมันมากครับเพราะ เกมเฮี้ยนี่ไม่ค่อยให้อะไรเราอยู่ละนอกจากดูดเงินเราแล้วก็ห้าปีก็ปิดหนีเรา <laughs> ไป ไป เฮ้ย เฮ้ยเบอร์เลิกเดียว อังกฤษฟาวเลอร์พ่อมึงตายฟาวเลอร์ ไอ้กูแบนเฮี้ยนี่ก่อนเดี๋ยวยิ่งแม่งด่ากูกูแบนก่อนเลยไอ้เหี้ยเวลากูเปิดกาจะมีคนคนหนึ่งชอบมาด่ากูไปก่อนเลย มึงไปก่อนเลย มึงไปก่อนเลยมึงไปก่อนเลยโอ้ยปวดหัวเลย ปวดหัวเลยครับ โอ้ยปวดหัวเลย โอเคแก้มือหน่อยวะ ต้องแก้มือหน่อยครับ มือเป็นไรมือเป็นไรมือเป็นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูบ้าแล้วเนี่ยคุยคนเดียวด้วย คุยคนเดียวด้วย มือเป็นไรเนี่ยแป๊บนึงนะเฮ้ยลืมไปทุกคนลืมไป ขอขั้นเวลานิดนึงครับ มีการ์ดร้อยสองอีกสองใบที่เป็นกิจกรรมแลกเชลที่ส่วนใหญ่แล้วคนเขาอ่ะเขาได้ไอคอนจากการ์ดใบนี้นะ ขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอขอ rerun มา เฮ้ยไอคอนโอเคโอเคละโอเคละบาซิน อาร์ ดับเบิลยู ใครวะ กาลินชาโอเคหนึ่งหมื่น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 นี่ไงแก้ตัวให้แล้วแก้ตัวให้แล้วไง แก้ตัวให้แล้วผมแก้ตัวให้แล้ว เฮ้ย ไปไปอุ้ย ขอไอคอนอีกตัวหนึ่งถูกๆก็ได้ไอคอนอะถูกๆวะขอไอคอนอีกตัวนึง เฮ้ยอะไรวะ เนเธอร์แลนด์โยฮันครับโอ้ไม่ใช่ ซี บี ใครวะ โอ้บ๊อบบี้ เดอะแฟรงกี้เดอะบัว โอเคโอเคโอเคขอแค่เป็นไอคอนมันโอเคขอแค่เป็นไอคอนโอเคโอเค ขอแค่เป็นไอคอนอุ้ยไอคอนสองเม็ดนะไอคอนสองเม็ดรัวนะครับ ไอคอนสองเม็ดรัวนะดูถูกไม่ได้นะ ดูถูกไม่ได้นะ โอเคนี่เท่ากับไอคอนสี่แล้วนะ ตีไปไอคอนสี่ใบเลยนะ ตีไปได้ไอคอนสี่ใบแล้วนะเนี่ย เพราะใบนี้อีกใบหนึ่งครับ ไอคอนสี่ใบเลยครับทุกทุกท่านครับ เฮ้ยดวงผมได้อยู่อ่ะ ได้อยู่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 ใบนี้คือ ขอขอเกินหมื่นได้ไหมเพราะมันเป็นกองหน้ากองกลางอ่ะมันน่าจะมีแต่นักเตะดีๆอ่ะฮะ เท่าที่คิดนะเปิดทีเผลอ เผลอไหมล่ะ การ์ดแม่งค้างด้วย เฮ้ย เบอร์สิบเหรอ โซล่าโอ้เดี๋ยวเปียโลโอเคเดี๋ยวเปียโลหมื่น M โอเคอยู่หมื่นเจ็ดพัน M เองว่ะเชี่ยกลายเป็นว่าการลินชากูจากการร้อยสองแม่งคุ้มสุดครับ ก็ เอ้ยถือว่าประสบความสำเร็จไหม สำหรับผมมันก็ โอเคไหมอะ โอเคโอเคโอเคแหละ เนาะเอ็ดวินอ้าวสองพันล้านเอ็ดวินฟานเดอร์ซาไม่ต้องพูดอะไรมากครับไม่ต้องพูดอะไรมากนักเตะเต็มโอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็ได้ไอคอนมาสี่ใบเน้นๆนะครับ ไอคอนสี่ใบเน้นๆครับคือ โอ้โหคือคุ้มมากๆครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ